ดาบ่าวบ่ได้เกี่ยวช่อยเด้อมื้อนี้เด้อ ดาดาบ่าวพาว
ค่ะ
ดาบ่าว
ค่ะก็บริพูน
ฮะ
บริพูน
เบาเบาเบาดีสิมาเกี่ยวช่อยบ่ เพิ่นเพิ่นเกี่ยวเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวเป็น
เบาเด้อเบาดีนะ
แค่บอนิว
เออ
ว่า
เจ้าเกี่ยวเจ้าก็เอียงเอียงไอ้เกี่ยวเจ้าน้ำมันช่างเข้า
ได้นุ่งเครื่องนุ่งเฮ็ดเวียกเครื่องนุ่งก็ เห็นไผเบานิ้วบ่เอามาฝากเมื่อวานนี่ก็พ่อนุ่งอยู่
โดย
ซ้ำเครื่อง นุ่งและ
เออ
ที่เจ้าเอาให้
บัดบัดอาบน้ำอาบอยู่ในก๊อกนี่บ่
แม่นอาบในก๊อกนั่นแหละ สร้างบางเทื่อมันหนาวตอนแรงอาบตอนเพชร
เออ เออตอนแรกไม่ได้อาบเลย
บ่แล้วล้างเอา
<laughs> สร้างเลยแต่แต่แต่สร้างน้อยเจ้าได้สะ สร้างน้อยจะอาบอยู่บ่
อาบเต้สร้างหน่อยอาบได้
อาบบ่
เห็นเอาอาบแปรงสีฟันให้จังสีหรือบ่
เออ
แล้วอนามัยชวนไปแท้หนวดแท้หยัง
<laughs> เออพาไปไอ้ แต่งโตแน่นี่
อ่าแนวมันแหละ
คือว่าแหละแต่งกับผู้แสบผู้สาวบ่มีแถวนี้เนาะ เอาเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าเถอะแดดแท้อันนี้เนาะ แดดเปียงๆเลยอันนี้ แดดลมบ่ค่อยปานใดมื้อนี้ อ่า เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สู่คนเนาะเพราะว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไลคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบเจอกัน ช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเอ้ย กะแบะก่อนเดินทางขึ้นเหนือเนาะพี่น้องเอ้ยกะแบะมาหาทาง น้องบุญทวีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า
เบาอย่างหนึ่งคือว่าบ่หลาย
มาหา แวะมาหาทางน้องบุญทวีเพิ่นก่อนพี่น้องป้าผู้เนาะ เนาะ อ่าโธ่ สองไอ้น้อง ไผละอีกผู้หนึ่งนี่จ้ะเกี่ยวเข่า สองไอ้น้องเกี่ยวเข่า อ่าสบายดีเด้อ โอ้ ยังบ่ทันพักเที่ยงบ่ หาสิมา เออ
แล้วให้นึงแล้ว
โดย ข้าวหวานนี่ก็งามอยู่เนาะ อืม
เอาลุยเกี่ยวนะ
อวตาร
ฮะ โอ้เกี่ยวก็เป็นเนาะเจ้าเนาะ โอ้ <laughs>
อย่าขึ้นลุงว่าอย่าเผาขึ้นได้
อืมอืม
เอานำกันก็ได้
โดย
มันแกแล้วผักนะ
อ่าสบายดีเด้อน้องบุญทวี
บ่มีมันบ่เฮ้ย
สวัสดี
โดยอ้อมอ้อมอ้อมมาแมงมันนี่
สบายดี
โดยสบายดีเด้อออต้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องสายพ่อแลบก็คืออ้วนๆขึ้นว่าบัดนี้เฮ้ย
โอ้เพิ่นได้กินดีเด้อาหารดีเด้ช่วงนี้
เนาะ คือเบ่งๆได้บัดนี้ได้คือว่าแต่ลักตอดใช่บ่
<laughs> เออ
เห็นแล้ว
บ่แม่นตกกกมะข้อบ่
เป็นต้น
แต่ตอดโอ้
แตนตอดแตนตอดหม่องใบหูนี่บ่
อืมเลยอืม
เออ
เบิ่งฮะ เบิ่งฮะ
เออบ่ท่าก็เดียวว่าเบ่ง
แต่ตอด
อืม
แบบกินพี่มีพญาขึ้นนะ
อืม
กินแล้วแล้ว
อืม
อืมเกาะมือกันนะเชือกแขนยาวก็บ่ใช่เนาะเจ้าเนาะอ่า
โอ้ ทั้งอ้ายทั้งน้องเลยเนาะใส่เสื้อแขนยาว
อ่า
เอาแต่ให้
หน้าหน้าเจ้าทอให้นี่เหรอวะให้ให้
แม่งตัวลบ
อืม
นี่เกี่ยวไปนี่
เลย
อันนี้บ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่
เออ
เข้าพันนี่เนาะ
เอาจ้าแค่ไปคุดกิโลนะ
ไผ
ลุง
มาเลยชวนได้ไปหาอยู่หากิน
โย
เจ้า
ยังเฮ้ยน่ะโอ้แมว
แมวเลยเดี๋ยวหนูใหญ่เนาะไล่คุบเนาะคือบุคุบได้ท้ายอ่ะ
คนละว่าหนูใหญ่ ไอ้ครบ อืม
ฮะ
จะมา
ไปมามาขึ้นเจ้าบ่จื้อเลย
อืม อืม
เป็นไง
สูบมันแห้ง
ตูตูบแห้ง
กว่าตาบ่ดี
อ่ากลัวตาบอดีอีก
เออ
สูบนะ
บอลี่ก็ตาตูบ่บอลี่กะ
บ่
บ่โอ้ตาเราฮิปชื่อบอลี่เลยคนตาน้อย
อืม
อันนี้สูบมันแห้งนี่
เอ อ
อืมโอ้
โอ้มันถือกินหอม
มันมันได้กินได้กินปิ้งไก่คอยรถ
เออเงี้ยวเงี้ยวอยู่เนาะ
อ่าเงี้ยวเงี้ยวอยู่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้องบุญทวี
นะ
ยัง
ยังอยู่ดิ
อืม
เดี๋ยวเราเอาลงเดียวเออ
อ่า
เฮ้ยไอ้คือได้ยินข่าวว่าสิจ้างค่ะ
บ่บ่จ้ะ
บ่จ้างเลยเดี๋ยวเนาะมันบ่ทันค่อยเนาะบ่ทันโลกเกี่ยวแต่ละมื้ออันนี้พันสิบเอ็ดบ่เนาะแม่นบ่เนาะพอเขาวันสิบเอ็ดเดี๋ยวได้
อืม เกี่ยวแล้วแหละไปเกี่ยวหน้าดาบาวน้ำเนี่ยเด้อ
เลย
<laughs>
พอถ้าหางแล้วเขาก็จะได้ขึ้นมาน่ะ
อืม
แล้วแล้วก็มามื้อนี้แหละพี่น้องเนาะแล้วเขาบอดี้ยังมาบ่เดี๋ยวเนาะ
พอดหนูใหญ่บ่เฮ้ยคือเป็นพลอยไปเลยนี่
ครับ
แม่นบ่
ส่วนหลายอ้ายเรามาช่วงค่ำ
ถอดมาจะแมวเลย
พอดหมากับแมว <laughs> อืม
ช่วงเว้นที่บ่ปล่อยได้ปานใดเนาะ
อืม
แต่บ่นิ้วก็บ่ยอมมันมาจะเบิ่ง
บ่นิวก็บ่นะยาวมาได้มาแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
อืม
จักว่าสิกลายคือน้ำตาลพูดจักบ่
บ่ยังบ่ได้ขึ้นดอกข่อย สิขึ้นเหนือข่อยมื้อนี้เดินทางขึ้นเหนือก่อน
ยังมีไผแน่อยู่เหนือนะ
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่บ่
โดย
รถตูนลงมาแล้วบ่
บ่ตูนยังอยู่บ่ตูนก็สิขึ้นเหนือนำเด้อมื้อนี้ มันสิเดินทางขึ้นเหนือ
แต่ว่า พอแทนแจ้งอยู่ว่า
เมื่อวานเจ้าเมื่อวานเจ้าแม่คือเนื้อติจะมา
แล้วเกี่ยวข้าวนี่ว่า ไปลาวใต้ว่าซั่น
เมื่อวานดาบ่าวมาหาเจ้าแล้วก็เมื่อ หน่อย
เอาพี่น้องเนาะผู้ใดมีของฝากของต้อนหรือว่า อยากเฮ็ดชุดยังชีพเนาะบ่แสนเพิ่นแจ้งข่าวว่าว่าไปลาวใต้
โอ้สิไปลาวใต้บ่
แม่น
อ๋อ
ไว้ๆนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าญาติว่า
โดย
เอฟ ซี เพิ่น อ่าอยากชดอยากช่วยทางนั้นนำ
โดย
บ่แสนว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปทางนั้นว่าซั่น
อืม
นี่โอ้
ฮึอิหยังน่ะ เนี่ยเฮียอะไรเราวะกลับไปเอาอีก
เออบ่แตกให้เด้อเนาะเป็นแนวแตกหน่อยบ่แห้งแล้ว
อ่า อืม
หางเริ่มเกี่ยวมื้อนี้บ่ เออ บัด
เมื่อยบ่
บ่แห้งให้กูโก้
มาอยู่
ฮะ
เจ้าเนาะ
มาอยู่
เมื่อยอยู่ เกี่ยวแล้วนี่บ่จังสิพาหลานขึ้นนะ
เออเอาใจนะพอดีเลยต่อ
เออ
ต่อ ก็เบิ่งขึ้นก่อน
อ่า
บัดเจ้ายังบ่ทันสุกเนาะเจ้าเนาะ
และลุกขึ้น
เออวันคานสิเอารถดูเราเลิกเจ้า
เอาให้แล้วมัน
เอ
อืม
อ
อันนี้คือมาเกี่ยวช่อยหลานบ่นี่นะ อืม
เกี่ยวซอย คนมีบ่อนปลูกงัวไว้เนาะ มันสบายเลย
อืม
โอ้ยเอางัวเขามาปล่อยไว้นี่ปั๊บโอ้เพื่อหญ้ายบ
เฮ็ดหัวอ้อมไว้เลยติ
หญ้าเหี่ยวลงนี่
อันนี้ก็ตั้ง
อ่า เป็นลุงบ่เจ้าหรือว่าเป็นหยัง
อืม
อ๋อ
อืม เป็นเนาะเจ้าเกี่ยวข้าวก็เฮ้อ
โดยโดย
<laughs>
แม่นแท้ ว้าวแหละเพิ่นก็ไปย้อนความ ขาดเกินและ
ดาบ่าวบ่ได้เกี่ยวช่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
คนเฮานี่บ่สมบูรณ์
ดาดาบ่าวพร้าว
ค่ะ
ดาบ่าว
ค่ะก็บริพูน
ฮะ
บริพูน
บ่าวบ่าวบ่าวดีสิมาเกี่ยวช่อยบ่ เพิ่นเพิ่นเกี่ยวเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวเป็น
บ่าวเด้อบ่าวดีนะ
นี่
เอ
แม่บอนิว
อ
ว่า
ไป
เจ้าเกี่ยวเจ้าก็เอียงเอียงไอ้เกี่ยวเจ้าน้ำมันช่างเข้า
แต่ว่ามันยากน้ำมันได้บาดนี่ จาก
เจ้าดึงตรงมันน่ะเกี่ยวเจ้ามันบ่มันบ่มันบ่คม
อ่า ตากตากมาเอาบัด มันก็บ่ตกกับไผ
อืม
ก็ก็ให้
ไปของเจ้าตัวนี้บ่ เป็นนาตัวนี้ โอ้บ่แม่น
เนี่ยนี่เขาอยู่ให้แมว
หืม
นี่เขา
มันหิวข้าว
วงลิ
ดิบข้าวหั่นนะ อืม
แต่มันเป็นข้าวพัน
เช้าแล้วบ่น้องบุญทวีเป็นเป็นไข้ฮะ
สามพันเลย
อ่า
แม่นบ่สายผ้า
ฮะ
พันชีวิตบ่นี่
เลย
เออ
เออจักฮอดพันเข่าเนาะ
คักได้เหรอเนาะ เขาบ้านแต่ ทั่ว ทั่วดำมาบ่ให้เลย
ว่า
ว่าน ว่านบ่
บ้านก็เฮ็ดให้กว่าดำมาเนาะ เออ
เป็นเปียงอยู่
คักแน่ดิ
ว่านนะเบิดว่าแต่เรา
เออ
ว่านให้กูดำเพิ่นคือว่านเป็นได้เฮ้ย
สีถือว่า สีมือได้เติบได้นี่เนาะ
ของข่อยนั่น ปอโทคือนับทางอันนี้ได้แต่สี่สิบชอบ
อืม อืมอ่าน้องชายผ้าเอาปิ้งไก่เด้อ
อ่าไว้กินเที่ยง
โดยไว้กินเที่ยง โดยอ่ะ เดี๋ยวเราบ่าวสิไปหาทางไอ้ทางลูกพอสร้างเพิ่นก่อน
นี่
โดยบังแมวกินเด้อปะนี่นะ
อันนี้นี่บ่ต่ำกว่าสี่สิบชอบนี่นะ
แมวคาบไปเด้อนี่ หิวข้าวแล้วก็ขึ้นกินข้าวก่อน
ได้แท้เฮาสามสิบชอบเนาะ
ฮะ ยังยังบ่อยากบ่
สามสี่
หน่อยโอเคมีแต่ว่า
เข้าให้บ่ล่ะวะ
เราบ่าวสิเดินทางขึ้นเหนือปะเลยเด้อพุ่นแหละอีกจักสี่ห้ามื้อสิมาเยี่ยมยามไหม
เลย
พอดีแลน
<laughs> หน่อยมาพอดีแล้วเลยเด้อนี่
บ่าวไล่ขับรถมาเนาะแล้วก็เอาไปเกี่ยวข้าวเนาะ
พอดีแล้วเลยแล้วมานี่ เออ
หน้าบินหลังคาเลย
เออ ฮะ
หน้าบินหลังคาเลย
อ่า เออมาพอดีแล้วเลยหลังคานี่
อ่า
เออ
ไปจะเฮ้ยนี่เออรถมันเพิ่นสิมานี่บ่
แม่นบ่แม่นอยู่บ่เพิ่น
ลงคือจะท่าลงมานี่
เพิ่นสะลอเบิ่งแต่ว่า
จะรอเบิ่งกลุ่มบ่
อ่าอ่าสะลอเบิ่งอ่า
เออได้เกี่ยวข้าวนี่ฉันเนาะเออ
อ่าผู้ใดเกี่ยวข้าวเห็นแต่หัวดำครื้ออยู่บ่เห็นคน <laughs> เออ
ฮะ
เออ
อืม
ไปซะเดี๋ยวไปเบิ่งทาง
หมวกก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ส่งแขนยาวก็บ่ใส่
พ่อช่างเพิ่นก่อน อ่า
ลูกกินเนื้อไปต่อบ่
แม่นสิไปเหนือเลยพ่อ
เออเอา
อืมโดย
ระวังมันทางออกน้ำ
อืม
คุณ
โอ้บ่ได้ซื้อเอ็มร้อยมาฝากช้ำเฮากะ
มื้อหน้ามื้อในก็บ่
อืมมื้อหน้ามื้อในกันเด้อ
กันนี่ดี
โดย อ่า เอิบ
นั่นแหละก็บอกเขาว่า
โดย
กดเกี้ยวจะได้เข้ามากะ
จอดแน่เด้อ
อยู่ละละบ่ได้ได้อายเขาได้
โดยอ่า
ก็เฮ็ดเฮ็ดงานให้โตโตก็ไปลิ้นบ่ได้
อืม อืม <laughs> อ่าเพิ่นเด็กน้อยเนาะเพิ่นยังบ่นั่นดอกอ่า
เคยเฮ็ดเฮ็ดงานที่คือ
อ่า อ่าดีแล้วเพิ่นเฮ็ดนำได้ซำนี้ อืม
ก็ที่ต้นเขาเลยมาเขาเขา
โดย
นี่การแมลงก็ ให้ได้อีกให้นึงอย่างบ่ได้ฮะ
โดย มีเท่าซำนี้บ่ของเพิ่นน่ะ
นี่นี่ ถ้าว่าอะไรเกี่ยวพุ่น
ให้ตัวนี้บ่แม่นเนาะเออ
พี่น้องเขา
เออ เออเออ อืม
เขาก็ดีใจนำนะ
โดยโดย <laughs> โอ้ยแมวนี่ก็หิวข้าวเอ้ยนี่เนาะ
บ่หิวแล้วอันนี้แมวดื้อแท้
เออ
ตัวนี้ยังนี่เนาะ
ยังอยู่ตัวนี้ ดูคือว่าแล้วมันมันอยู่ห่มมัน บางเทื่อมันกับใบมันยังเขียวอยู่หากๆยังยังอยู่
อืม
เออ เออ
อาทิตย์หน้าอ่ะ
อ่า
วันจันทร์มันข้ามเกี่ยว
พอดีแก้วเกี่ยวพวกนี้แล้วก็
พอดี
มาเอาอยู่นี้
อืม
โอเคสามีแต่เฮาไอ เดินทางกันเด้อพอเด้อ
โดยเอาไป
โดยนะอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ความปลอดภัย
โดย โดย ใช้ลูกน้องนั่น
แล้ว
ฮะ
บ่สบายแล้วอ่ะให้กินยาแล้วก็
บ่สำบาย
หากระลงที่นี่แหละ
เออ
รับ เรื่อง
เอ้าคือมีสองเต้นบัดนี้
แม่น
ฮะ
สองเต็ด เอานะ บอลี่ เอาน้ำผู้ใหญ่ใจดีมือวานนี่
อ๋อเพิ่นเพิ่นเอาให้
ชื่อมาฝาก เออ
เพิ่นเอามาให้
เออเพิ่นชื่อมาให้
ผู้ผู้ผู้นั่นบ่
แม่น
อืม
บ่น้อยชื่อมาให้
อ่าอ่าอ่า ก็เลยอัน นอนเคียงกันเลยเนาะ
แม่น ครอบครัวเพิ่นละ
อืม โดย อืม มื้ออื่นนี่สิได้มงบ่มื้ออื่นนี่
ยังพันเว้าสิอัดทวนก่อน
อ๋อสิอัดทวนกัน
แม่นแล้วทวนเบิดจังสิ ย้ายเข้า
เออ
เพราะว่ามันจังสบาย เอายกแป้นใส่เฮาแอมก่อน
เออเออ เออเออ
เอาสิมุงก่อนครับ มันยากแล้วบาดนี้ได้ง่อย
โดย
ตอกเนาะ
อืม
คนก็บ่หลายเนี่ยเป็นพอดีกับเวลาเฮา
โดย ลูกน้อง อีกผู้หนึ่งบ่มาเด้อเนาะ
จักแล้วหรือบ่สุเพิ่นมาเก็บเวียกื
อ ม
ไปกับลุงเงาะบ่เห็น
เออ
โทรโทร ยังว่ายังเฮ็ดอยู่บ่รู้ป้าให้เขาเฮ็ดก่อนื
อ ม
ปล่อยเฮ็ดอยู่นี่แหละจะแล้วแหละ
อืม
ตัวใดมันยากก็พู้นแหล้วโทรหาทุกคน
อ่า
มันตัวใดมันบ่ยากก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
ผมเฮ็ดคู่มือก็มันก็บ่ยากปานใดดอกงานก็เลย ธรรมดาอยู่
แล้วแล้ว ระหว่างเสาแบบมีเด็กในนี่กับแบบว่าไอ้เฮาใส่น็อตแบบได้ง่ายกว่ากัน
มันก็ง่ายคนละแบบน็อตก็ง่ายคือกัน ง่ายคือกัน
บ่ ระหว่างสร้างเฮ็ดนะแบบใดแบบได้ง่ายปะ
เออก็โตบากนั่นแหละตัวมีหูน็อตนั่นแหละ
เออ ตัวตัวนั้นได้ง่ายเนาะ
แม่น
เออ
เพื่อเฮาเกาะหนวดเกาะหยังเฮาไหล
เออ อันนี้เฮาไล่ทบอีกเนาะ
อืม
ต้องเฮาเฮาต้องทบหรือตัดนี่
ทบเบิดได้เพราะว่ามัน
เออ
นี่นี่มันห้องน้องมันเป็นทางลุ่มแน่ คันเฮาบ่ทุบบ่กอดตานานาไว้บัดยามมันบ่แข็งแรง
เออ เออ
เจ้าว่าตั้มบ่คอยว่าบ่ได้ตั้มเลยนี่กับเพื่อนข่อยยันทุกข์กัน
ฮะ บ่ต่ำแล้วซำนี้ บัดขึ้นนั่นน่ะมันก็สูงขึ้นอีก พักแล้วพักเที่ยงนะบ่นี่
เออใส่ตัวนี้แล้วก็พักเที่ยง เลยแมลงยาชียัว
เออ
ยัวอะไรก็ใส่ขันบนตอกแผ่นโซล่า
เออ
ไล่แผ่นเลยมาบาเดียวนะ
ไม่ชรามาดบ่
ยังแล้วสิไปไล่กับแผ่นลิซิ่งแล้วคือว่าเขาขึ้นโค้งไว้ก่อน
เออ
ไล่นะมือแรงเขาก็ขึ้นแล้วโค้ง
อ๋อ โดย
ก็ยัวใส่แล้วมันก็ได้หุบห่างมันก็สบายดอก
เออเออ
ลูกน้องก็ยังเมื่อบ้านหรอวะเอ้า
อยากเมื่อบ้านนะ
ไว้แค่ว่า
อืม
เมื่อก็สิได้มาชงอีกเมื่อละมาอีก
อืม
เลยว่าคิดฮอดเมียบ่วะคือว่าได้เมียอยู่
มีเมียหรือบ่
เป็นว่า
เออ
บอกวันนี้แล้วคิดฮอดนี่
อืม
คือข่อยยังมีเมียข่อยยัง
อืม
คิดฮอดคือกันแต่ว่าบ่เมีย
มีเมียก็อดเอานะเฮ็ดจังได๋สามามาเวียกมางานเนาะ
อืม
เออ
เอา หาเงินก่อนข่อยว่า
เออ
อยู่บ่ทิศนี่ก็ได้แล้วเงินใช้
เออ เจ้าให้เพิ่นวันแล้วแล้ววันเท่าไรนี่
วันละแสน
วันละแสนเออ
สิบวันกับล้านหนึ่ง
นั่นนี่
อยู่กินนำ
เออ มาได้จักมื้อได้เสียนี่
สาม
สาม
สอง สามสี่มื้อนี้แล้ว
อ่าได้สี่แสนนี่เด้ ยังได้ได้ยังบ่ทันได้เบิกไปทางใดแต่ว่า
ยังแล้วอันนั้นนะ
เออ
ก็เบิก มือนึงเบิกมือมาโกไม้หั่น
เออ
ของเราเที่ยวเด้มันนั่นก็รถตายแล้วบ่ได้เที่ยวเลย
เออ
ก่อนจักมาให้ก่อนนะ
เมียก็อยากได้โทรศัพท์ผัวก็อยากแปลงรถเนาะ
ได้ก็พอดีอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละข่อยว่า
เออ
จักเท่าไหร่ ข่อยก็ยังได้เครื่องมือเติมอีกครับเพิ่นเพิ่นมามื้อแลงสิเว้าใส่เพิ่นอยู่
เออ เออ
เบิกพอได้ไปเอามาเป็นตัดมันใช้แต่ตัวนี้หลายมันลำบาก
เออ
ตัดกระเบื้องตัดนั่นแน่หั่นนะมันผัดเอาตัวจับมือหันไปแน่
เออ
ตัวเครื่องตัวนั้นใช้งานเพิ่นว่าตาย
อืมอืม ตัวไอ้ยังเพิ่น
ตัวตัดบล็อกตัดนี่ละแผ่น
ตัวลูกตัวลูกหมูนบ่
นะ แม่แม่ลูกหมูคนแหละ
เออ
แผ่นตัดจักเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เฮาสิเอาแล้วมันมีราคา สามสี่ พันก็มี
เออ
เอาราคา สามสี่ พันขึ้นไปมันก็ดีแน่
เออ
เออ
เบิ่งเงินเฮานี่แล้ว
เออ
ยังหันยังนี่ยังหลายอย่างได้ข่อยอันใด
เออ เอาว่าสิเอามาให้เจ้าเบิ่งให้โยโตของเฮาน่ะมัน
เออ
หมุนบ่แฮงหั้นนะ
โอ
แต่
้
ก็ค่อย
บ่ถือโตราคาพันปลายสองพันก็ดีก็ดีอยู่
อ่า
โตบ่ดีก็ใช้งานบ่แล้วซ้ำไป
แม่น
ส่วนหลายเฮาตัดกะโหลหั่นแหละ
อืม โอ้ใส่เต็มชุดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
ชุดทหารเต็มชุดเลย
ยัง ทันได้ปลดแล้วบ่
ยังแต่แต่แต่ยังขาดแต่หมวกเนาะ
แม่น
ขาดแต่หมวกกับเกิบ
ง่วงนะครับบ่เห็นมันลืม
เออ <laughs> เออ
อันนั้นเด้ เพิ่นสร้างน้ำเพชรนารายณ์ก็แสนหกแสนเจ็ดบ่
อันนี้บ่
เออเลยมันนุ่งบ่นุ่งกะบ่ได้พอเท่าไรก็พุยบ่ได้
เออบ่ได้สั่งไปให้เขาเฒ่าพ่อกัน
มัน อืม
แล้วมักใช้ส่งลายได้พ่อเฮาก็
เชียงรายเชียงรายกะมันคือว่าหั่นแหละ
เออ เออ
มักไผมักมัน
เออ เฒ่าพ่อก็มักแท้ได้ส่งลายเสือลายนี่
แค่นุ่งเครื่องนุ่งเฮ็ดเวียกเครื่องนุ่งก็ เห็นไผเบานิ้วบ่เอามาฝากมื้อวานนี่ก็พอนุ่งอยู่
โดย
ซ้ำเครื่อง นั่นแหละ
เออ
ที่เจ้าเอาให้
บัดบัดอาบน้ำอาบอยู่ในก๊อกนี่บ่
แม่นอาบในก๊อกนั่นแหละ สร้างบางเทื่อมันหนาวตอนแลงอาบตอนเพชร
เออ เออตอนแรกบ่ได้อาบเลย
บ่แล้วล้างเอา
<laughs> ช่างเลยแต่แต่แต่ช่างน้อยเจ้าเด้ซะ ช่างน้อยจะอาบอยู่บ่
อาบเด้สร้างหน่อยอาบได้
อาบบ่
เห็นเอาอาบแปรงสีฟันให้จักสีหรือบ่
เออ
แล้วอนามัยชวนไปแท้หนวดแท้หยัง
<laughs> เออพาไปไอ้ แต่งโตแน่นี่
อ่าแนวมันแหละ
คือว่าแหละแต่งกับผู้แซ่บผู้สาวบ่มีแถวนี้เนาะ เออ อยู่ทงให้ทงนา เมื่อเบิ่งดูแต่งโตเมื่อหาผู้สาวอยู่บ้านฮะ
โอ้ยันเมื่อยันบ่ได้นอนอยู่
อ่า
นอนได้ขับมาได้
อ่า
กลับมาแล้วนอนได้
เออ
ไปแน่
บ่ไปใช่ค่อย
อืม
เออ
อืม
เมื่อนอน
กลับมาจะดอกแยกโอ้ยแล้วแล้วข่อยนี่ครับ
เออ <laughs>
อันนี้บ่กินเลยนอน
เออเออดีได้กินแน่นอน
ข่อยก็ว่าเออไปน้ำได้แล้ว
อืม อ่า
กลางคืนแล้วมันจะไป
อืม
ไปแล้ว ไปไปเรื่อยๆนี่
อืม
บ่ฮู้เลย
อืมก็อย่าไปเลยแหละวะ
ไปแล้วบ่มาแล้ว
เออ
มีกินเลยนอน
มายังกระสากเมื่อมึงแรงนอนเป็นหมู่น้องอยู่แถวนี้แล้วเต็นท์ก็มี
เออ เออเจ้าเจ้าสิเมื่อบ่เจ้า
ฟังนะว่าจากเมื่อคันเจ้ามาแม่ก็ เพิ่นพัดบ่มีเงินให้ค่าเขาปั่นข้าวแน่วะ
เออ
ปั่นข้าวดาว ไปมื้อนั้นเพิ่นว่า
เออ
คือว่าเพิ่นมีเงินข้อยก็ให้แสนเดียว
เออ
ข้อยก็จงแสนเดียวเบิดแล้วข้อย
เออ เออ
ซื้อท่ออันนี้เด้
เออชื่อนี่บ่
ไปแล้วเอารถจักรเพิ่นไปมื้อเช้านี่พัดยางหัวค่ายางอีก ห้าสิบพัน
เออ เอารถจักรไฟน่ะ
จักอันน่ะพี่น้องเพิ่นนี่แหละ
เอ
ของเฒ่านี่
อ เออเออ
ไปนำกันนั่นแหละไปซื้อระดับน้ำอ่า
อืมอืม เฮาก็สิเดินทางขึ้นเหนือก่อนเฮาก็
เจ้าเจ้า
โดยไปไปป้ายเด้อซะเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
ยัง
ฮะเออ
ดังไฟ
อืม อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดจุคู่สุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมทางช่องบ่าวไลเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาได้เด้อพี่น้องเด้อสบายดี